ป๋าพากินวันนี้จะพาไปกินไหลลาวฮอทดอกธรรมดาที่ไม่ธรรมดาที่ไม่ได้มีแค่นักท่องเที่ยวเท่านั้นที่กินแต่คนเดนมาร์กเองก็มายืนต่อแถวซื้อกินเหมือนกันพันนี้หรอยแน่นอน
เช็ดจมูกหน่อยไหมครับพี่ชาย
แบบนี้เรียกว่าอร่อยจนลืมเลอะ
หมดแล้วนะ
บอกแล้วไงว่าของก็ดีจริงๆ
ว้าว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 เมืองนี้สวยมาก
ที่มีโอกาสมาเยือนโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์คตามคำชวนของนายยุ้ยเพื่อนสมัยเรียนของผานิชที่คอยอำนวยความสะดวกในการเดินทางยังเป็นไกด์พาชมเมืองพาชิมของอร่อยที่ห้ามพลาดอีกด้วย
มุมนี้ก็ห้ามพลาดมาแล้วต้องถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระทึก
ใช่ที่ระลึกไม่ใช่ที่ระทึกมามามาหน่องซิงหนึ่งสองสามชีส
วิวสวยคนก็สวยรูปต้องออกมาสวยแน่นอน
ถ่ายรูปเสร็จแล้วลำดับต่อไปก็คือ
รอซื้อไส้กรอก
ไส้กรอกที่อยู่ในขนมปังเขาเรียกว่า Hotdog ครับพี่ชอบ
ดูจากเมนูในป้ายมี Hotdog ให้เลือกเพียบอายุเลยแนะนำให้เราลองชิมเมนูสุดฮิตคือเมนูที่ใส่ทุกอย่างเมื่อททดที่ย่อมาจากการท่องเที่ยวเดนมาร์กป้ายยาขนาดนี้แล้วก็จัดไปสิคะ
ถูกต้องเลยพี่บ้าแค่ไส้กรอกก็มีหลายแบบเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว
ขั้นแรกนะคะเราจะเอาขนมปังที่นึ่งเอาไว้
ออกมาผ่าตรงกลางให้มีพื้นที่เราจะเอาไส้กรอกแสนอร่อยใส่เอาไว้
ไส้กรอกยาวๆนะครับแม่ค้า
แบบสั้นก็มีนะคะแต่ลูกค้าสั่งแบบยาวค่ะ
เข้าใจเลยครับ
พอบีบซอสใส่ลงไปจนครบเติมหอมใหญ่หอมเจียวแตงกวาดองไม่ต้องเพราะชิ้นนี้เป็นของน้องสิงห์
ไอ้ยะน้องสิงห์ได้ร้อยคนแรกเลย
ชิ้นต่อไปเป็นของคุณยุ้ยไส้กรอกกลางขนาดพอดีอิ่มใส่หมดทุกอย่างรับรองว่าอร่อยแน่นอน
มีหอมใหญ่แล้วก็ใส่หอมเจียว
มันหรอยต้องหอมเจียวนี่
ปิดท้ายด้วยแตงกวาดอง
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
ร้านขาย Hotdog แบบนี้อยู่ทั่วเมืองไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวเท่านั้นที่กินสะดวกและอร่อย
ชิ้นนี้ special มากไส้กรอกพันเบคอนใส่ครบทุกอย่างชิ้นเดียวแต่กินสองคนระวังจะไม่อิ่มนะคะ
เออแค่ชิมนะครับแม่ค้าจะได้เหลือท้องไปชิมอย่างอื่นอีกเฮ้อเฮ้อ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ชิมนั่นนิดนี่หน่อยในโคเปนเฮเกนมีของน่ากินรอให้ไปชิมอีกเพียบ
ถูกต้องแล้วครับ
นี่ค่ะ Hotdog ของคุณป๋าและคุณแม่น้องสิงห์ Enjoy นะ baby
ทัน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 และนี่คือโฉมหน้าของ Hotdog ทรงเครื่องเรารอคอย
จานน่ากินนี่
กินเลยสิครับป๋าจะรออะไรล่ะ
พึงระวังสำหรับคนที่อยากจะทดลองเมนูนี้เราให้ระวังกรามค้างคือ Hotdog ชิ้นใหญ่มากส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงโคตรอร่อยสุดๆไปเลย
แต่ละร้านจะมี signature ไม่เหมือนกัน
อุ๊ยหันไปอีกทีสิงจัดการฮอทดอกของตัวเองเรียบ
อย่างนี้ก็แปลว่าอร่อยจริง
ส่วนเศษขนมปังที่หล่นตามพื้นเจ้าหน้าที่คอยเก็บกวาดให้เรียบร้อยเครื่องดื่มโกโก้ในมือสิงเป็นอีกหนึ่งอย่างที่นายยุ้ยแนะนำให้ลองสรุปว่าว่า
สิงให้สามผ่านเพราะอร่อยมาก มีใครเป็นเหมือนกันไหมที่คิดว่าส่วนที่อร่อยที่สุดเวลากินฮอทดอกคือหัวท้ายของไส้กรอก
หัวท้ายเลยนะ
จะอร่อยมากจริงๆแม่น้องสิงจัดไปหัวท้ายเลยจ้า
หัวท้ายเลยนะ ทำไมคนอย่างนี้
ปวดเลย เห็นนกพิราบขนาดนี้
หมดแล้ว
นะ ขอเถอะ
อร่อยจริง ๆ ด้วย
แม่น้องสิงถึงกับเอ่ยปากขอร้อง
บ้านนี้กินแต่ของดีๆของหรอยเพนี้
เอาหมดเลยนะ
อร่อยขนาดนี้ป๋าขอคำสุดท้ายก็ได้กันนะ
มันถามด้วยนะว่า อ่ะ จะเอาหมดเลยเหรอ
เดนมาร์กยังมีของอร่อยอีกหลายมื้อใครชอบก็ตามมา เดี๋ยวป๋าจะพาไปกิน ติดตามกันด้วยนะครับ
ผู้กินกับ